นางรำปราสาทหิน แดนดินป้อมปราการ โป่งนกแหล่งโบราณ ตระการบึงกระโตน
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอประทาย มีวิสัยทัศน์ จัดและส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นความรู้คู่คุณธรรม ผู้เรียนผู้รับบริการ ให้คิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น ตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยการมีส่วนร่วมของเครือข่าย ด้วยหลักธรรมาภิบาล
พันธกิจ หนึ่ง จัดและส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ให้มีคุณภาพ และบริการประชาชนได้อย่างทั่วถึงและหลากหลาย สอง จัดและส่งเสริมการศึกษาต่อเนื่องเพื่อการมีงานทำ เพื่อพัฒนาศักยภาพของประชาชนและชุมชน ให้สามารถสร้างรายได้ สร้างสรรค์และแข่งขันด้านอาชีพได้อย่างยั่งยืน ตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สาม ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ในการดำเนินงานการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิต และการศึกษาอาชีพเพื่อการมีงานทำด้วยหลักธรรมาภิบาล สี่ พัฒนาส่งเสริม การนำเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา และเทคโนโลยีสารสนเทศการสื่อสาร มาใช้ให้เกิดประสิทธิภาพต่อการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย และการศึกษาอาชีพเพื่อการมีงานทำ ห้า พัฒนาบุคลากร และระบบการบริหารจัดการ ให้สามารถดำเนินงานการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิต และการศึกษาอาชีพของประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ หก พัฒนาการเรียนรู้ให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมาย เพื่อให้มีคุณธรรมนำความรู้ มีทักษะการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ภายใต้การบริหารงานของนายธรรมนูญแก้วเพชร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอประทาย
โดยยึดหลักผู้เรียนทุกช่วงวัยสามารถเรียนรู้พัฒนาตนเอง และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้
มีบุคลากรในสังกัดจำนวน ยี่สิบเจ็ด คน มีพื้นที่การบริการ สิบสาม ตำบล
โดยแบ่งพื้นที่การบริหารงานออกเป็น สี่ กลุ่มโซน ได้แก่ กลุ่มโซนร่วมใจ กลุ่มโซนปราสาทหินนางรำ กลุ่มโซนพลังสามัคคี และกลุ่มโซนพลังใหม่
รูปแบบการจัดการเรียนรู้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอประทาย งานการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอประทาย มีการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในด้านความรู้พื้นฐาน ทักษะชีวิต โดยใช้หลักปรัชญาคิดเป็น มีการจัดพบกลุ่มในการจัดการเรียนการสอนให้กับผู้เรียน มีกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษาให้กับผู้เรียน จัดสอบ เอ็น เน็ต ให้กับผู้เรียนที่จบในปีการศึกษา จัดสอบปลายภาคเรียน และจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง โดยส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรม สติปัญญา มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีศักยภาพในการศึกษาต่อ การประกอบอาชีพ และการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เพิ่มโอกาสทางการเรียนรู้ตลอดชีวิต มุ่งให้โอกาสแก่ประชาชนทุกช่วงวัย ทุกกลุ่ม ให้สามารถเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้อย่างทั่วถึง และส่งเสริมการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆ ตามความถนัดของผู้เรียน
งานการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอประทาย ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการ ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ให้กับประชาชน โดยมีกิจกรรม หนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ กิจกรรมอาชีพระยะสั้นไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง โดยพัฒนาอาชีพให้กับประชาชน ให้มีความรู้และทักษะอาชีพ พัฒนาอาชีพเดิม เสริมสร้างอาชีพใหม่ โดยมีการจัดกิจกรรม ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน โครงการเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต และโครงการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้ประชาชนสามารถนำความรู้และทักษะมาใช้ในการสร้างรายได้ และสามารถลดรายจ่ายในครัวเรือน
งานการเรียนรู้ตลอดชีวิต กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ส่งเสริมให้มีการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมเชิงรุกสู่ชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุดประชาชน กิจกรรมหน่วยบริการด้วยรถโมบาย เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้และปลูกฝังนิสัยรักการอ่าน พัฒนาความสามารถในการอ่าน และศักยภาพการเรียนรู้ของประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมาย ให้ประชาชนสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
สถานที่ท่องเที่ยวอำเภอประทาย
อำเภอประทายเป็นอำเภอที่ สิบหก ใน สามสิบสอง อำเภอของจังหวัดนครราชสีมา ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของจังหวัดนครราชสีมา อำเภอประทายมีแหล่งท่องเที่ยวอันซีนหลากหลายที่ไม่ควรพลาด คำว่าประทายมาจากภาษาเขมร ซึ่งแปลว่าป้อมค่ายหรือที่พักแรม มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์คือปราสาทหินนางลำ ปราสาทหินนางลำเป็นโบราณสถานสมัยขอมที่เรียกว่าเป็นอโรคยาศาลหรือโรงพยาบาล สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ที่มาของชื่อปราสาทนางลำ มาจากเดิมเคยมีรูปนางลำเป็นแท่นหินสีเขียว ทำแบบเทวรูปอยู่ทางทิศตะวันตกของวิหาร ปัจจุบันเหลือแต่ร่องรอยของเทวสถานและแท่นหิน มีแผนผังเป็นรูปกากบาท นอกกำแพงด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือ มีสระน้ำขนาดเล็กก่อด้วยศิลาแลง ถัดจากปราสาทนางลำไปทางทิศใต้ มีปราสาทอีกสามหลัง ซึ่งเหลือเพียงฐาน กรอบประตู และทับหลังหินทรายตั้งแสดงอยู่ มีกำแพงศิลาแลงและคูน้ำรูปเกือกม้าล้อมรอบ ปัจจุบัน ปราสาทนางลำ ตั้งอยู่ที่บ้านนางลำ ตำบลนางลำ อำเภอประทายยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่โดดเด่นทางวัฒนธรรม อาทิ วัดบ้านหนองเดิ่น ตามสโลแกนที่ว่า กินข้าวปุ้นบุญผเวท ฟังเทศน์มหาชาติ บายศรีสู่ขวัญข้าว ซึ่งเป็นประเพณีที่จัดขึ้นในทุกๆปี ประชาชนนิยมมาไหว้ขอพรพระอุปคุต ซึ่งเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้าน และขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งมีขนาดสูงถึง เก้า เมตร และใหญ่ที่สุดในอำเภอประทาย วัดอรัญพรหมาราม ตั้งอยู่ที่บ้านหนองพวงน้อย หมู่ที่ เก้า ตำบลวังไม้แดง เป็นวัดที่มีความเงียบสงบ แวดล้อมไปด้วยธรรมชาติ ซึ่งภายในวัดประกอบด้วยโบสถ์และเจดีย์ที่งดงาม
มีหลวงพ่อสามดง จันทโชโต
เป็นเจ้าอาวาส ซึ่งท่านเป็นศิษทายาทธรรม ในสายพระกรรมฐานหลายรูปหลายองค์ เป็นต้นว่า หลวงปู่แหวนสุจินโน และหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน สำหรับหลวงตามหาบัวนั้น เปรียบเป็นพ่อทางธรรมสำหรับท่านเลยก็ว่าได้ แหล่งท่องเที่ยวเชิงนวัตวิถี มีหมู่บ้านปูนปั้นตั้งอยู่ที่หมู่สี่ บ้านดอนยาว ตำบลเมืองโดน มีการรวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชนปูนปั้น สืบทอดอาชีพจากบรรพบุรุษจากรุ่นสู่รุ่นยาวนานกว่า สามสิบ ปี หมู่บ้านผ้าไหมมัดหมี่ อีกสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมของอำเภอประทาย ตั้งอยู่ที่บ้านโนนสมบูรณ์ หมู่ที่ เจ็ด ตำบลดอนมัน ผ้าไหมพื้นเรียบบ้านโนนสมบูรณ์ ได้มาตรฐานมผช และขึ้นทะเบียนหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ การทอผ้าไหมมัดหมี่ เป็นศิลปะการทอผ้าพื้นเมือง เป็นแหล่งผลิตผ้าไหมมัดหมี่ที่มีศิลปะลวดลายเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งได้รับตรานกยูงพระราชทานสีเงินของกรมหม่อนไหม ซึ่งหมายถึงเป็นผ้าไหมที่ผลิตขึ้นโดยยังคงอนุรักษ์ภูมิปัญญาพื้นบ้าน ผสมผสานกับการประยุกต์ใช้เครื่องมือและกระบวนการผลิต แหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ บึงกระโตน อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่สุดของอำเภอประทาย มีเนื้อที่กว่า สามพันห้าร้อย ไร่ รับน้ำจากลำสะแทดและลำแอก เป็นแหล่งประมงน้ำจืดของชาวบ้าน และเป็นแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรในพื้นที่ ห้า ตำบล บึงกระโตนเป็นอ่างเก็บน้ำที่มีทิวทัศน์สวยงามตามธรรมชาติ การเดินทางสะดวก เหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจ
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอประทาย ขอขอบพระคุณ